สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอครับ ชุดบล็อกนะครับ 12 เหลี่ยม 24 ชิ้นนะครับ ของยี่ห้อนี้ครับผม Euro King Tool นะครับผม นี่ครับมาดูเนื้องานดูของนะครับ นี่ครับ เนื้อเหล็กเป็น CR-V ตัวนี้ 12 เหลี่ยมนะครับผม ครับผม สิ่งที่ให้มาด้ามผันแข็งนะครับ ตัวนี้ ยาว 15 นิ้ว ด้ามสไลด์ 12 นิ้ว ด้ามขันก๊อกแก๊ก ข้อต่อตัวยาวตัวสั้นนะครับ ข้อต่อตัวยาวยาว 10 ตัวสั้น 5 นิ้ว แล้วก็ข้อต่อข้ออ่อนนะครับ มีลูกบล็อกขนาด 10 11 12 ไปถึงเบอร์ 32 นะครับ ปกติขายอยู่ราคา 1,090 บาท แต่โปรโมชั่นลดให้เหลือ 990 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาใต้คลิปนี้เลยก็นั่นครับผม นี่ครับ